เก็บนะคะ เพราะว่า วันนี้นะคะ เราก็กินกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องเก็บ
ค่ะ
เราก็จะเรียนเชิญลีดนะคะทำหน้าที่เก็บเพราะว่าผู้ชายอาจจะเป็นคนมาเก็บนะคะแต่ไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงค่ะเรามาดูกัน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะคะ
ค่ะ
เอาใจช่วยหน้าด้วยนะคะ
ไปค่ะ
ไปกินนะคะ
สู้ค่ะ ไปค่ะ
เฮ้ยหน้าหลุดปะวะ
อย่าลีลาค่ะอย่าลีลาค่ะ
ต้องแต่งหน้าก่อนไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่สรุปไม่มีใครมาเก็บเลย
เออ
เปล่าเนี่ยเขาเช็ดอยู่ เขา
ชอบ
รู้ว่า
ชอบคนนี้จัง
ทำไม ทำไม
ชอบคนเนี้ย
ทำไมทำไมทำไมไม่เห็นรู้ไหมคะนางเช็ดพื้นอยู่ข้างล่างค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
นางเช็ดตู้นางเช็ดเครื่องอยู่ค่ะ
ไปไม่ถึงจังหวะวะ
ก็เลยไม่เห็น
อดเลยค่ะอดเลยค่ะ
อดเลยค่ะพยายาม
ไม่หมายถึงพี่นาไปไม่ถึงจังหวะ
เราขอโทษนะคะ
เลยอ่ะมึงมันจะทักกันไม่ทัก
พยายามวางถาดดังมากค่ะ นางก็ไม่เห็นเพราะว่าเพื่อนนางเข้ามาพอดีค่ะ
เก๋เหรอ
ค่ะเพื่อนนางค่ะชิคชิคค่ะชิคมากค่ะ
เกย์ปะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ต้องแบบต้องอย่างงี้เว้ย เฮ้ยเดี๋ยวสักพักมันผ่าน เวลาฮิปฮอปเจอกันไง
เอ้ยโย
เฮ้ย น้องชานอัพ
เฮ้ยนี่นี่